ต้นหลุมปอ ไม้เกตป่าร้อนชื้นแดนใต้ จากอดีตสู่ปัจจุบัน วันนี้ มาอยู่ที่ สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมนายเปเลสนี้ครับ ตำนานไม้ เดี๋ยวนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูไม้งาม กลางป่ายางครับ
ใช่แล้วครับ ราชันแห่งไม้ เนื้อแข็ง ถือว่าเป็น ราชา ไม้เนื้อแข็งแห่งป่าใหญ่นะในดินแดนปักใต้ครับนะ ก็คือหลุมปอนะ จากยุคอดีตนะครับ มาจนถึงทุกวันนี้เป็นไงครับ ใต้ พอที่จะให้พบเจอกันอยู่บ้าง ก็อาจจะเป็นต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็คืออยู่ ในป่าเหมือนกันแต่เป็น ป่ายาง ไปดูต้นนี้กันครับ
นี่ครับ ตำนานไม้เนื้อแข็งแดนใต้ สายราจัน โอ้โห ถือว่าเป็น ฉายา <laughs> ที่ทีมงานของผม นะ ตั้งให้ครับ ก็คือถ้าเป็น ไม่ใช่แต่ทีมงานผมหรอกครับนะ แต่เผื่อว่าพี่น้อง ที่ ปลูกต้นไม้สายต้นไม้เนี่ย ทุกแห่งทุกหนก็รู้กันดีนะครับ แต่เพียงแต่ว่า ไม้ชนิดนี้ครับ ถ้าจะดูต้นใหญ่ๆโตๆเนี่ยครับ หาดูยากเลยครับในยุคปัจจุบันนี้ เนื่องจากว่า มันหมดครับ <laughs> นะเนี่ยครับก็คงจะเหลือแก่ลูกหลาน นะนี่ก็คือลูกหลานตำนานไม้นะที่เจ้าของสวนแปลงนี้ ปลูกไว้นะครับ หลุมปอครับนะโอ้โหสุดยอด แห่งตำนานไม้ล่ะครับนะ นี่ปลูกปลูกริมตะเข็บ นะตะเข็บแดนเนี่ย ที่หัวแถวหัวแถวของยางอ่ะนะนึกออกครับ คือยางอ่ะมันจะมีจั่วต้นหนึ่งนะตรงกลาง ระหว่างอกนะที่หัวแถวอ่ะ นะ แปลงนี้เขาก็เลย ปลูก เลย ปลูกต้นหลุมพอไว้แทนนะครับจริงๆอ่ะมันเป็นยางไงนึกออกไหมครับนนนนแถวหนึ่ง คืออยู่ระหว่างระหว่างระหว่างอกยางนะที่หัวแถวอ่ะ เนี่ยครับสุดยอดครับตำนานไม้ ปลูกปลูกยาวกันไปนู่นเลยนะครับ อ่าก็คงจะปลูกพร้อมกันหมดแหละผมว่านะประมาณสัก อายุยางอะนะประมาณสิบกว่าปีนะครับ บางต้นก็ ไม่ได้ใหญ่ นะ <laughs> บางต้นก็ใหญ่ นะ เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต้นโน้นดีกว่า เฮ้ต้นโน้นนี่มันมันเกิดจาก อ่า คือคือมันมีร่องรอยต้น ต้นเดิมมันอยู่เดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับพี่น้องครับ <laughs> ต้นนี้นี่ผิวสวยนะ นี่ เนี่ยครับหลุมปอนะต้นเตานี้ก็ผิว ประมาณนี้ครับต้นโตก็ผิวประมาณนี้ครับนะ โอ้ต้นนี้นี่สมบูรณ์เลยนะครับ ถือว่าสมบูรณ์มาก ดูจากผิวจากอะไรแล้วนะครับนะโอ้สุดยอดมากครับ ไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดจากเมล็ดมันเลยหรือไม่นะครับ เพราะเนี่ยครับนะตรงนี้ มันมีต้นเดิมมันอยู่ นี่โอ้โห นี่ต้นเดิมต้นนี้ตอนที่โค่นไปเนี่ย ต้นไม่ใหญ่นะ ถ้าดูจากปอนจากอะไรแล้วนะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยผมมาถ่ายไว้ครั้งหนึ่งนะตอนสมัยที่เขาเพิ่งจะมา ปาด บริเวณเนี้ย พี่น้องเห็นไหมเนี่ยไม้เนื้อยังแดงอยู่เลยนะครับนะนี่ขนาดว่าปาดไปตั้งนานแล้วนะครับ โอ้หลายเดือนแล้วครับนะ ผมก็มาถ่ายตอนนั้นนะครับ เป็นไงครับ ราชันไม้เนื้อแข็งครับนี่ เนี่ยไม้พวกนี้ครับพี่น้องครับผมจะบอกให้ ต่อให้เป็นเป็นอะไรมันนะ คือเป็นเป็น เขาเรียกอะไร เปมันนะ <laughs> ภาษาไทยว่าเป็นเปมันนะพี่น้องครับ เปมันกะแก้งพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นไม้เอิญมันบ่บอกง่ายนะตั้งไว้แป๊บเดียวนี่เปมันปลวกกินไหมเนี่ย แต่ลุมปอเนี่ยถือว่า โอ้โหต้นนะครับ เนี่ยต่อให้ ติดดินนะ คลุกดินอยู่ นานแค่ไหนนะ ไปพบเนี่ย เอาขึ้นมาลองสับดูครับเนื้อนี่แข็งโป๊ะเลยนะครับ
เป็นไงครับ จากราชันไม้เนื้อแข็งแห่งป่าใหญ่ สู่ ไม้เนื้อแข็งแห่งป่ายางโอ้โหนะครับ แต่นะถ้าเป็นแถวบ้านผมนะโดยเฉพาะ ในบริเวณอาณาเขต โดยเฉพาะแปลงยางที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะในของผมบ้างหรือว่าของ คนที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ย ถือว่าดินแดนแถบนี้ครับ มันเป็นดินแดนแห่ง ไม้หลุมปอนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าในจุดต่างๆนะครับ ก็ยังคงพบร่องรอย ของไม้หลุมปอนะไม่ว่าจะเป็นร่องรอยที่เป็นหัวตอนะครับ หรือแม้แต่เศษซาก <laughs> ของพวกไม้ที่นอนปลายอยู่นะมันเป็นแหล่ง ของต้นหลุมปอนะครับในอาณาเขตบริเวณนี้ครับ อ่าอย่างเช่นต้นนี้ครับพี่น้องครับ นี่คือไม้หลุมปอที่ผมเนี่ย ตั้งใจเว้นไว้เลยนะครับ <laughs> คือจริงๆอ่ะในวันที่ผมเปลี่ยนแปลง ในการโค่นยางนะ ของรอบที่แล้วเนี่ย ทางคนขับรถแทรกเตอร์บอกว่าจะเอาลงไหมเดี๋ยวเขาจะไถให้นะครับผมบอกไม่ต้อง เว้นไว้เลยนะครับ เอาไว้ เป็นอนุสรณ์สถานนะครับ <laughs> นะแล้วก็ยังมีพวกรากมงรากไม้เหล่านี้ครับนะ เนี่ย รากไม้เหล่านี้นะแทรกเตอร์ก็ได้ไถขึ้นมานะครับ ก็ในยุคที่มีความต้องการไปทำเก้าอี้รากไม้นะครับนะ แต่มันใหญ่ ใหญ่เกินที่จะนำไปได้นะก็เลยถูก นะเว้นวางเอาไว้นะครับ ในจังหวะที่มันหมดกระแสด้วยนะครับนะ ใน สวนยางของผมเนี่ยมีอยู่สองเขาเรียกอะไร สองหัวตอนะสองรากนะครับนะที่ที่ถูกยกขึ้นมาจากดินแล้วนะครับ แล้วก็ยังมี ที่เขาขุดไปแล้วนะอีกเยอะแยะครับในอาณาบริเวณนี้นะครับอย่างเช่นสวนยางที่ผมนำไว้ให้พี่น้องดูเมื่อตะกี้เนี่ยครับนะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นแหล่งเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันมีต้นที่งอกขึ้นมาจาก จากลูกมันอยู่นะครับ มีพี่น้องหลายท่านนะบอก ขอดูลูกหลุมพอหน่อยนะ ผม จริงๆอ่ะ ถ้าจะให้ดู สดๆจริงๆกันเลยมันหายากนะหาไม่ได้แล้วแล้วครับนะแต่ว่าผมในช่วงนี้ แต่อ่ะผมก็จะพยายามค้นหาภาพมาให้พี่น้องดูกันนะครับนี่ ก็คือ ลูกหลุมพอครับพี่น้องครับ ในลักษณะที่มันก็ เป็นฝักนะมันก็อยู่เป็นฝักเหมือนกันนะครับ ก็จะมีลูกอย่างนี้แหละครับอยู่ด้านใน คือถ้าเป็นแต่บ้านผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย มันจะอยู่ใกล้กับลูกสะบ้านะครับแต่สะบ้ามันจะใหญ่กว่านะลูกสะบ้าเนี่ยมันจะใหญ่กว่า เพราะฉะนั้น เนื้อผิวเนื้ออะไรเนี่ยมันคล้ายกับลูกสะบ้า บ้านผมก็เลยเรียกว่าสะบ้าลิง <laughs> สะบ้าลิงนะครับจริงๆนะ ก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับ ถามผมมาว่า สามารถ ที่จะหาต้นกล้านะหรือว่าบางทีก็ตามมาติที่ผมนะครับ ที่ผมไม่มีครับนะต้นกล้า แต่ละครับ ผมจะขอประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหน ที่มี กล้าไม้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นไม้หลุมปอก็สามารถที่จะ คอมเมนต์นะ เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับนะ บอกว่า พี่น้องเปิดร้านขายกล้าไม้อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้นะ อาจจะบอกถึง เส้นทางในการที่จะติดต่อ กับร้านที่พี่น้องนะ เปิดร้านขายกล้าไม้อยู่ได้นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของต้นหลุมพอ ไม้อาบ ไม้เนื้อแข็ง แห่งดินแดนเมืองใต้นะครับ จากที่เคยเป็นไม้อยู่ในป่า ดงดิบ วันนี้ก็อยู่ตามสวนยางนะครับ ถ้าเราจะปลูกนี่นะครับ ก็ก็ปลูกได้นะมันมันเป็นไม้ที่อยู่ในเขตเขาเรียกเขตป่าร้อนชื้นนะครับ อาจจะ บริเวณพื้นที่ที่มีการลาดเอียง นะของควน นะอันเนี้ยจะชอบมากนะครับ แต่ คือปลูกในรุ่นเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้รุ่นเหลน <laughs> เพราะไงครับเป็นไม้ที่โตช้ามากนะครับนะหลักเป็นสิบ กว่าปีนะยี่สิบปีเกือบไปแล้วละครับนะ
ขอฝากไมค์คู่ไร้สายสำหรับโทรศัพท์มือถือ และสำหรับผู้ที่ทำคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิป YouTube หรือว่าคลิปในแพลตฟอร์มไหน นี่คือไมค์ไร้สายที่ใช้ สะดวก เดินห่างกล้องได้ ถึง สิบ เมตรเลยทีเดียว สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ยอด มันยอดมาก
Oh yeah.
ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบกันใหม่ ในคลิปและ playlist ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เรามีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ